สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์จะพามาแกงปลาสวายแม่น้ำใส่หน่อไม้ดอง ผัดพริกแกงก่อนนะคะ ก็เป็นปลาสวายแม่น้ำที่เราทำแล้วนะคะ เนื้อเหลืองน่าทานมากเลยนะคะ มันน้อยนะคะ ปลาแม่น้ำจะไม่ค่อยมีมัน นี่เป็นหน่อไม้ดองแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะวันนี้เราจะพาแกงเลยนะคะ อุ้ยสั่น เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ เติมน้ำลงไปเพื่ออะไร เติมน้ำลงไปเพื่อเราจะใส่เนื้อปลา เราจะให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำให้น้ำตรงนี้เดือดก่อน เพื่อเราจะใส่เนื้อปลาลงไปแล้วเราก็จะไม่ต้องคนปลาให้คาวนะคะ เพราะว่าการแกงปลาสดส่วนมากจะไม่ให้คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่น้ำเติมน้ำตรงนี้ลงไปให้เดือดเลยค่ะ เราใส่เนื้อปลาลงไปใส่เครื่องปรุงลงไปปล่อยให้เขาสุกเองเลยค่ะ นี่ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับที่ไม่ให้ปลามีกลิ่นคาวนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราเอาเนื้อปลาลงไปนะคะ เอาเนื้อปลาลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ดองเลยนะคะทุกคนหน่อไม้ดองเยอะหน่อย นี่แหละค่ะว่ารสชาติอ่ะจะออกมาจากหน่อไม้ดองนี่แหละค่ะ รสชาติของแกงนะ เพราะว่าหน่อไม้ดองอ่ะจะมีความเปรี้ยวความเค็มอยู่ในนี้อยู่แล้วไง เราก็สามารถมาปรุงที่หลังนะคะ เราจะมาปรุงที่หลัง เพราะว่าเรารอให้หน่อไม้ดองกับเนื้อปลาเนี่ยเข้าเนื้อไปก่อน แกงเลยให้เข้าเนื้อก่อนนะคะ แล้วทีนี้พอสุกแล้วเราค่อยมาปรุงนะคะ ว่าเราจะเพิ่มอะไรลดอะไร นี่เป็นการแกง แกงหน่อไม้ดองนะ แกงปลาสวายแม่น้ำใส่หน่อไม้ดองนะคะ รับประกันไม่คาวนะคะ ไม่คาวอร่อย ตอนนี้ในครัวของเราหอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นเครื่องแกงต่างๆนะคะ เนื้อปลาเริ่มสุกแล้ว เราก็ขยับได้แล้ว <laughs> เราก็ขยับการคนได้แล้วนะคะ <laughs> เห็นไหมคะ น่าทาน แล้วก็ ไม่คาวนะคะ ปลาเป็นปลาแม่น้ำด้วยค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำหลากเนาะ ปลาจะเยอะ แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ดองเป็นอะไรที่เข้ากันมากเลยนะคะ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใส่หน่อไม้ ลงไปให้เขาสุกพร้อมกันกับปลาเลยเนี่ย รสชาติจะ ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่า ความเค็มความเปรี้ยวอยู่ในเนื้อหน่อไม้ดองแล้ว แล้วก็ออกมาที่ น้ำแกงแล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ เราจะปรุงเพิ่มแค่นิดหน่อยนะคะ เราก็ต้องมาชิมก่อนว่ารสชาติออกมาประมาณไหนแล้ว ในครัวของเราหอมฟุ้งเลยค่ะ สีสันของน้ำแกงน่าทานนะคะ ราดกับข้าวสวยร้อนๆนี่รับรองอร่อยมากเลยค่ะ นี่เป็นกระทะใหญ่ๆเลยนะคะ วันนี้เราแกง แบบหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ เต็มกระทะแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายใส่หม้อคิดดู นานๆเนาะจะแกง ปลาสวายแม่น้ำเนาะใส่หน่อไม้ดอง อันนี้เป็นแกงปลาสดนะคะ การแกงปลาสดนี่ต้องระวังมากเลยเรื่องกลิ่นคาว ก็ขอโทษขออภัยคนที่ไม่ทานนะคะ แต่สำหรับคนที่ทานปลาแม่น้ำอยู่แล้วนี่ รับรองอร่อยถูกใจเลยค่ะ ฟังเสียงเดือดนะคะ อร่อยแน่นอนเลย เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะคะวันนี้ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวแวะทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้นะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆมารอเลยค่ะ สาวเมืองสิงห์จะเอาไปเสิร์ฟให้ถึงบ้านเลยนะคะ